ครับสวัสดีทุกท่านครับ อัปเดตนะครับ มาเบิง ปลาลูกคอก นะครับ อันนี้เป็นปลาลูกคอกอยู่คลองไส้ไก่นะครับคลอง เป็นคลองอันคลองที่ผมปลูก นะครับ พวกเงาะพวกหยังพวกกล้วยนะครับเนาะ พวกนี้คลองนี่นะฮะ นี่ฮะ เป็นคลองไส้ไก่นะครับ ประมาณนี้อันนี้มีอันไม้ไผ่เอาไม้ไผ่มาเก็บเลยครับเด้อ นะฮะ อันนี้เป็นปลาลูกคอกนะครับ ฝูงหนึ่งครับฝูง นะครับประมาณนี้เอาย้อนแสงนะครับเดี๋ยว ขยับไปหน่อยหนึ่งกัน นะฮะ ลงไปแล้ว โอ้ตกซะนอคน นะครับเดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวขึ้นมานี่ฮะ ขึ้นมา ประมาณนี้ครับ ขนาดโตตัวนี้ประมาณ2 เส้นครับ อยู่ประมาณ2 เส้นเดี๋ยวเงียบๆจังหน่อยนะครับเด้อ มันจะขึ้นมา ต้องอยู่นิ่งๆครับผมมันจะสิขึ้น นะ ไปแล้ว นะฮะ โอ้โอ้ตก เบิมมันกะ อันนั้นหายไปหมดแล้วครับเบิม ขึ้นก็ค่อยดี มันอยู่ใกล้คนนะครับ ผมกำลังอยู่ข้างๆฟัง ขึ้นซูมกล้องไปน้อยเดียว นะฮะ เข้ามาในป่าแล้วนะฮะ ขึ้นมาหากิน นะครับ อันนี้บ่ได้ปล่อยนะครับคลองนี่ คลองนี่เป็นคลองที่สองนะครับ ผม เคยซื้ออันปลาทับทิมมาลบมาปล่อยเด้อคลองนี่ ซื้อปลาทับทิมมา6 ถุง6 ถุง600 บาทนะครับ6 ถุง600 บาทมาที่นี่ พ่อปล่อยไปแล้วประมาณ 4-5 มื้อนะครับให้อาหารปกติปลาทับทิมขึ้นมากินอาหารนะครับ มาที่นี่ เห็นปลาคอครับปลาคอขึ้นมา 4-5 ตัวครับขึ้นมากิน โตประมาณ4 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้วนี่แหละปลาคอนะครับ ขึ้นมาประมาณ3 นิ้ว4 นิ้วนี่แหละมาที่นี่ก็เลย ปลาทับทิมผมก็เลยหายไปเลยประมาณได้ประมาณ2-3 อาทิตย์นี่แหละครับปลาทับทิมหายไปเลย นะครับไม่บ่อนี่ ลูกปลาทับทิม บ่มีเลยครับ ที่ถืกปลาคอกินนั่นแหละเนาะ เพราะว่าปลากินพืชกับปลากินพืชกับปลา กินเนื้อนะครับ อยู่นำกันบ่ได้เนาะ ถ้าสิปล่อยก็ให้ปลาอันกินพืช <coughs> ปลากินพืชมันโตใหญ่ก่อนนะครับ จั่งปล่อย จั่งเอาปลากินเนื้อมาปล่อยนำนะครับ แต่อย่า ถ้าปล่อยก็ปล่อยเลี้ยงขุนได้ครับ ขุนแล้วก็จับขายได้ แต่อย่าหวังลูกมัน ถ้าหวังลูกมันบ่ได้กินนะครับ เสร็จปลากินเนื้อหมดนะครับ แฮ่งปลาคอนี่สูบออกนี่ ถ้าเอาออกบ่ดีนะครับเด้อ <coughs> เนื้อ ไอ้มันมุดตมนะครับ ปลาคอมันมุดตมนะครับ นี่ขึ้นทางพี้ละ ปลาคอนี่มันมุดนะครับ ยามสูบนี่ปลาคอมันมุดตมนะครับ มันมุดตมแล้วก็ไอ้ เฮาเอาออกมาหมดจั่งซี้ เสร็จหมดนะครับ เสร็จปลาคอหมดนะครับ เสร็จปลาคอ ปล่อยลูก ปล่อยปลากินพืชลงใหม่นี่ เสร็จปลาคอหมดนะครับ นะฮะ ตัวใหญ่แล้วครับ ตัวใหญ่แล้ว อยู่คลองนี่นะครับ ไปแล้ว ข้างนี้ นะฮะ ตัวใหญ่แล้ว เป็นตาเบิ่งครับ เลี้ยงไว้ถ้าเป็นปีหน้านะครับ เป็นลูกปลาปีหน้านะครับ ปีหน้าได้กิน เดี๋ยวพวกพ่อกับแม่มัน ผมก็สิเอาเบ็ดมาใส่เอานะครับ นี่เอาเบ็ดมาใส่เอา แล้วก็ใส่กระชังไว้นะครับ ไปถ้ากินนะครับ ถ้ามันติดนะ ถ้ามันติดให้ผมนะครับนะ นี่ครับ มันขึ้นหากินของมันไปเรื่อยๆ ฝูงนี่ก็น่าจะหลักร้อยอยู่ครับนะ หลักร้อยอยู่ ฝูงนี่ ในคลองนี่ก็สิมีเป็นร้อยนะครับ ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามาชมนะครับเด้อ เข้ามาชม เข้ามาเบิ่ง เข้ามาฟังเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ